ใครไม่เคยลงทุนมาก่อน ถ้าอยากจะเริ่มต้นลงทุนนะคะไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Dime มานะจะเป็นของ KKP คุณสมบัติข้อที่ 1 คุณต้องมีสัญชาติไทยและมีบัตรประชาชนคนไทย ประเด็นที่2นะคะนักลงทุนต้องมีอายุ 20 ปีขึ้นไปนะบรรลุนิติภาวะตามกฎหมายนะคะนะโหลดมาปุ๊บยังไม่เสร็จนะต้องเปิดบัญชีก่อนนะคะสิ่งที่นักลงทุนต้องเตรียมนะคะก็คือข้อมูลบัตรประชาชนตัวจริงนะคะสองก็คือต้องมีชื่ออีเมลนะที่สำคัญนะคะนักลงทุนก็ต้องมีเบอร์โทรศัพท์ไทยนะคะเพราะว่ามันจะต้องมีการยืนยันผ่านการส่ง OTP เนาะการยืนยันตัวตนนะคะก็จะมีการยืนยันตัวตนแบบ 2 แบบนะคะก็คือการยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันของธนาคารอื่นๆเนาะครับผมเป็นคนไทยครับอายุ 20 ปีครับแต่ผมไปทำงานอยู่ต่างประเทศครับผมจะเปิด Dime ได้ไหมนะคะคำตอบก็คือถ้ามันสามารถยืนยันตัวตนเนาะผ่านแอปพลิเคชันอื่นๆนะคะอย่างเช่นกสิกรไทย KKP SCB หรือว่าบัวหลวงเนี่ยถ้ามันมีการยืนยันตัวตนผ่านไอตัวแอปพลิเคชันนะคะธนาคารอื่นๆได้เนี่ยถ้ามันส่ง OTP ได้นักลงทุนก็จะสามารถเปิดได้ส่วนใหญ่แล้วนะคะนักลงทุนที่ไปทำงานต่างประเทศเนี่ยนะคะจะติดประเด็นเรื่องของการยืนยันตัวตนเนื่องจากบางทีไม่เคยทำยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันของธนาคารอื่นๆไว้พอมันไม่สามารถยืนยันตัวตนได้มันก็เลยเปิดใช้แอปพลิเคชันไม่ได้ถ้าเราอยู่ในประเทศไทยนะคะแล้วเรายืนยันตัวตนไม่ผ่านเราก็แค่เดินไปที่สาขาของธนาคารสาขาไหนก็ได้นะคะบอกเขาว่าไปทำ dip chip นะคะแล้วก็ยื่นบัตรประชาชนให้กับธนาคารเนี่ยช่วยยืนยันตัวตนให้เราหน่อยเนาะจากนั้นนักลงทุนก็ทำแบบประเมินความเสี่ยงนะคะมันก็จะมีเรื่องของการยืนยัน face scan นะประเด็นนี้มันจะติดปัญหานะคะสำหรับคนที่ทำงานอยู่ต่างประเทศหรือไม่มีเบอร์โทรไทยนะคะเพราะว่ามันจะมีการส่ง OTP เข้ามานะคะเพื่อที่จะยืนยันตัว PIN นะเวลาคุณจะลงทุนเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า PIN ต้องใช้ OTP มันก็จะส่งไปที่เบอร์มือถือนะคะที่เป็นเบอร์มือถือของประเทศไทยเท่านั้นเนาะดังนั้นเนี่ยถ้าคุณผ่านนะที่จะยืนยันหมายเลขโทรศัพท์นะคะจบแล้วนะแค่นี้ประมาณนี้นะคะหลักๆที่มันจะติดอ่ะส่วนใหญ่แล้วอ่ะมันจะติดอยู่ 2 เรื่องนะคะ1ก็คือเรื่องของการยืนยันตัวตนออนไลน์ NDID เนี่ยค่ะที่จะไม่ผ่านเนาะ2ก็คือเรื่องของ OTP นะคะที่นี่ก็คือหลักการของการเปิดแอปพลิเคชัน Dime นะเสร็จเมื่อกี้นะข้อจะได้บัญชี Dime เนี่ยนะคะ4บัญชีเนาะ1เลยคือบัญชีออมทรัพย์นะคะที่เรียกว่า Dime Save 2เลยนะคะคือบัญชีกองทุนรวมนะคะ3คือการบัญชีหุ้นไทยที่สามารถลงทุนในหุ้นไทยได้4คือบัญชีหลักทรัพย์ต่างประเทศนะคะ4บัญชีนี้นะคะครูจะแยกออกเป็น2อย่างที่1นะคะ Dime Save นะคะจริงๆแล้วอันนี้คือบัญชีเงินฝากนะส่วนเจ้าบัญชีกองทุนรวมบัญชีหลักทรัพย์ไทยนะคะแล้วก็บัญชีหลักทรัพย์ต่างประเทศนะคะ3บัญชีนี้นะคะจริงๆแล้วมันถูกนิยามว่าเป็นบัญชีลงทุนนะครูจะแอบกระซิบเสมอก่อนที่คุณจะไปทำงานต่างประเทศหรือคุณไปเรียนหนังสือต่างประเทศก็พยายามที่จะเปิดแอปพลิเคชันพวกนี้นะตั้งแต่ก่อนเดินทางนะตั้งแต่อยู่ที่เมืองไทยนะเปิด